สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้บรรยากาศดีอีกแล้ว <laughs> คำว่าบรรยากาศดีอีกแล้วก็คือสำหรับเรานั้นนะครับบรรยากาศดีทุกวันนะครับเพราะว่าเราอยู่ทุกวันนี้เราก็อยู่กับ ความรู้สึกสดชื่นเบิกบาน นะครับอารมณ์ดีทุกวันทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีพื้นฐานมาจากการที่เรานั้น นะครับได้รู้จักการบริหารจัดการเกี่ยวกับอารมณ์ โดยพื้นฐานจริงๆก็คือการที่เรานั้นฝึกเจริญสตินะฮะฝึกเจริญสติปัฏฐาน4อยู่กับบ้าน นะครับโดยเฉพาะยิ่งการเจริญสติปัฏฐาน4ให้เข้าถึง ระดับวิปัสสนาก็ตรงนี้ก็จะเป็น องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการที่ทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันธรรมทำให้เรานั้นห่างไกลจากความทุกข์ นะครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ เรานั้นน่ะ ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ดี นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้นได้อย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็น ประสบการณ์การบริหารจัดการอารมณ์ที่อยากจะมาเล่าสู่ หรือว่าแบ่งปันกับเพื่อนๆท่านผู้ชมกัน นะครับส่วนเรื่องการร้องเพลงนั้นก็เป็นเรื่องของการ ผ่อนคลายนะฮะหรือว่าเป็นการวิธีการ บริหารจิตอีกอย่างหนึ่งทำให้มีความสดชื่นนะครับด้วยการร้องเพลงทำให้ร่างกายสามารถหลั่งสารเอนโดรฟินขึ้นมานะทำให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับการร้องเพลงนั้นก็ทำให้อารมณ์ดีนะเราก็มีสติรู้ตัวไปตลอดนะครับ ทำให้ มันเกิดภาวะสมดุลทางด้านอารมณ์นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับรวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับที่อยู่วัยรุ่นราวคราวเดียวกันหากมีประสบการณ์นะครับหรือมีวิธีการบริหารจัดการอารมณ์อย่างไรก็มาสนทนากันนะครับก็มาสนทนากันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับมารู้จักกันไว้ดีนะครับโลกทุกวันนี้ทำให้เราแต่ละคนนั้นต้องเผชิญกับสารพันปัญหา หากว่าหลายๆคน มีเทคนิคที่ดีในการหาทาง นะครับในการบริหารจัดการอารมณ์ก็นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันผ่านคลิปนี้นะครับรู้จักกันไว้ไม่เสียหายนะครับมาเป็นเพื่อนกันมารู้จักกัน นะครับมาได้คุยกัน ในคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาร้องเพลง ที่เกี่ยวกับความรัก นะครับคนเรานั้นนะเกิดมาบนโลกใบนี้ เพียงแค่ชั่วคราวอย่าเกลียดกันนะครับเพลงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความรู้สึกสองฝ่าย นะครับถ้าหากว่าคนที่รักกันอยู่ห่างไกลกัน แม้จะมีป่าเขาลำเนาไพรกลางกั้นก็ไม่มีความหมายใดๆในทางตรงกันข้าม คนที่อยู่ใกล้ชิดกันหากชังกันแล้วก็ ยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นในการที่จะอยู่ใกล้ชิดกัน เพลงนั้นก็คือเพลงของ คุณอาชรินทร์นันทนาคร นะครับเพลงรักข้ามขอบฟ้าเพลงนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับหาไม่ค่อยได้แล้วในระบบของ YouTube นะครับเพราะว่าจะมีบริษัทใหญ่อยู่บริษัทหนึ่งที่เขาถือลิขสิทธิ์อยู่แล้วก็เขาก็ลงใน YouTube นั่นแหละเพียงแต่ว่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไป คนที่รู้จักเพลงนี้น้อยการถูกนำเสนอก็น้อยลงไป นะเพราะนั้นระดับความสำคัญของคลิปนั้นก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆก็จะถูก เลื่อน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 ออกไปเพราะนั้น มันก็จะหายไปจากหน้าจอ หายไปจากการสืบค้นนะครับ หายไปจากการสืบค้นของระบบของ YouTube ดังนั้นเราก็มา ร้องเพลงนี้ก็เป็นการช่วยอนุรักษ์นะฮะให้อยู่ในระบบของ YouTube แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนรุ่นใหม่ๆ หรือใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นำมาร้องนำมาฟังค้นหามาฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ ค้างอยู่ในระบบของ YouTube กันนานต่อไปอีก เดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงนี้กันดูนะครับ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกเช่นกันนะครับ พร้อมนะครับ รักกันอยู่ ขอบฟ้า เขาเขียว เสมือน อยู่หอ แห่งเดียว ร่วมห้อง ช่างกันบ่แลเลี้ยว ตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้า มาป้อง ป่าไม้มาบัง รักกัน ข้ามขอบฟ้า ส่งใจมา แจ่มจีรัง เขาเขียวป่าเปลี่ยวบัง ดังเสมือนน้อง ครองรักเดียว ช่างกัน พัน พักแล้ว เนตรงามแก้ว หรือแลเลี้ยวโอ้ฟ้า ป่าทิวเที่ยว มาพรากให้ไกลจากกัน รักกันข้ามขอบฟ้า ส่งใจมา แจ่มจีรัง เขาเขียวป่าเปลี่ยวบาง ดังเสมือนห้อง ครองรักเดียว ช่างกัน พันพักแล้ว เนตรงามแก้ว หรือแลเลี้ยว โอ้ฟ้า ป่าทิวเที่ยว มาพรากให้ ไกลจากกัน ครับจบไปแล้ว <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ นะครับเพลงนี้ก็หาฟังยากนะครับช่วยกันร้องช่วยกันฟังช่วยกันอนุรักษ์ก็จะทำให้ เพลงเก่าๆที่มีความไพเราะนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยนะครับคู่กับ วงการบันเทิงไทยไปอีกแสนนานนะครับคราวนี้ก็จะเล่าถึงคลิปที่แล้วที่เราได้ร้องและก็อัพขึ้นบนระบบของ YouTube ก็ผ่านนะครับ ผ่านการ เซ็นเซอร์ผ่านการตรวจของระบบ YouTube ขึ้นไป ไม่ติดเหลืองไม่ติดแดงนะครับเพียงแต่ว่าเขาขอ จัดแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้กับ YouTube แล้วก็ให้กับทางผู้จัดแล้วก็ให้กับ เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงดีนะครับช่วยกันร้องช่วยกันสร้างรายได้ นะครับช่วยกันอนุรักษ์ก็จะทำให้มีรายได้ทุกๆฝ่ายนะครับการทำ YouTube นี่ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับทำให้เรารู้จักการบริหารเวลาทำให้เรารู้จักใช้เวลานะครับแล้วก็เป็นการสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ Passive Income ก็หมายความว่าก็เป็นการสร้างรายได้ที่เมื่อทำไปถึงระดับหนึ่งแล้วบางช่วงบางเวลาที่เรา ไม่ได้ทำงานนั้นนะครับเราก็ยังมีรายได้อยู่นะครับรายได้มาจากไหนก็มาจาก ผลงานเก่าๆที่ มีผู้ชมผู้ฟังเขาคลิกเข้ามาดูเนื้อหา ของคลิปนั้นๆนะครับอย่างเช่นอาจารย์ยอดเป็นต้นนะครับอาจารย์ยอดนี่ผมก็เคารพนับถือท่านในฐานะที่เป็นนักจัดรายการอาวุโส ที่เพียบพร้อมนะครับน่ารับฟังทุกวันนี้แม้ท่านนั้นไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วแต่ผลงานของท่านนั้นยังมีผู้รับชมรับฟังอยู่ตลอดเวลาสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะทำให้เกิดรายได้กลับคืนมาให้กับทายาท นะครับให้กับทายาทผู้สืบทอดมรดกของช่อง YouTube ทำให้เขามีรายได้กันอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบตราบที่ยังมีคนฟังกันอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสนทนากับเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็มาร้องเพลงอนุรักษ์เพลงท่านที่ชอบเพลงเก่าๆนะครับ มาฟังแบบเสียงสดๆดูนะครับเพราะว่าบางครั้งในระบบเขาต้องการสงวนลิขสิทธิ์ต้องการสงวนลิขสิทธิ์เกี่ยวกับซาวด์ดนตรีต่างๆนั้นก็เป็นการเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเราก็ร้องเพลงแบบเสียงสดๆดูนะครับก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านท่านที่ยังไม่ได้ติดตามโปรดช่วยติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ได้สนทนากันในคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลา ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเพลงอะไรก็มาติดตามรับชมรับฟังกันต่อครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม <laughs>